เราก็เรียนกันมาถึง C Programming โฟร์ แล้วนะครับ ในบทนี้พี่จะพูดถึงคำสั่ง Iteration นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ในการวนลูป ก็จะมีคำสั่งหลาย ๆคำสั่งด้วยกันนะครับ อ่า Iteration นะครับ อันนี้คือการทำงานแบบวนซ้ำที่พี่กำลังจะพูดนะครับ ที่เราได้เรียนไปคือ สอง รูปแบบบนนะครับ การทำงานแบบลำดับชั้นก็คือทำไล่ลงไปเรื่อย ๆ แต่ละคำสั่ง แล้วก็อีกอันนึงก็คือการทำงานแบบทางเลือก selection นะครับ ก็คือเป็นพวก if else if นะครับ ที่เราได้เรียนไปแล้วก็มี switch case นะครับ คราวนี้เรามาดูการทำงานแบบวนซ้ำนะครับ iteration ก็จะมีคำสั่ง สาม รูปแบบด้วยกัน ก็จะมี while loop นะครับ do while loop แล้วก็ for loop นะครับ เรามาลองดูทีละอันกันเลยนะครับ อันนี้ก็อธิบายถึงการทำงานแบบวนซ้ำคือการสั่งให้โปรแกรมทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งครบตามเงื่อนไขที่เรากำหนด ก็คือคำสั่งสามคำสั่งเมื่อกี้ที่พี่ได้พูดไปคือมี while do while แล้วก็ for นะครับ ก็จะมี condition ให้มันทำงานวนไปเรื่อยๆ จนกว่า condition นั้นจะเป็นเท็จนะครับ เราลองมาดูกัน คำสั่งแรกคือ while ทำทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆ จนกว่า condition นั้นจะเป็นเท็จ ก็คือคำสั่ง while เนี่ย พวก iteration จะมีประโยชน์ตรงที่เราใช้ในการวนลูปเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเช่น เพื่อปริ้นเลขไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ หรือว่าเพื่อ บวกหรือว่าหาผลรวมของตัวเลขนะครับ while เนี่ยเราต้องเวลาใช้นะครับ เราใช้รวมกับพวก increment แล้วก็ decrement นะครับ ก็อย่างเช่นพวกคำสั่งบวกบวกลบลบนะครับ ที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะครับ ครับ ก็ส่วนใหญ่จะใช้ควบคู่กันไปนะครับ เพื่อให้เพิ่มเงื่อนไขก็คือทำทำการเพิ่มหรือว่าลบเพื่อให้เงื่อนไขนั้นเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยนะครับ ก็ new project class four test one นะครับ ลองดูเลยนะครับ มาถึงก็ include stdio dot h นะครับ ก็ void main ก็ประกาศตัวแปรเป็นชนิด integer นะครับ int i เท่ากับ ศูนย์ ก็ลองใช้ while เลยนะครับ While เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ต้องใช้เป็นปีกกา ไม่ใช่ปิด semicolon นะครับ เพราะว่า ภายในคำสั่ง while ก็ยังมี statement ที่ต้องทำอยู่ ก็คือมีคำสั่งข้างในอยู่นะครับ ไม่ได้จบคำสั่ง while แค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราใช้ปีกกา นะครับ ส่วนใน วงเล็บจะเป็น condition เป็นเงื่อนไขนะครับ ก็คือคำสั่ง while ก็จะมาตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ว่าเงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นจริงอยู่มันก็จะมันก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นเท็จนะครับ ก็ลองเช็คเงื่อนไขดู i น้อยกว่า สิบ นะครับ คือมันจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขตรงนี้จะเป็นเท็จ ตอนนี้ i เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นมันยังจริงอยู่นะครับ ก็คือมันน้อยกว่า สิบ มันก็มันก็จะยังเข้ามาทำอยู่ ลอง print print ตัว i ดูนะครับ ใช้ percent d เพราะว่า i เป็น integer ก็ print ตัวแปร i ก่อน ลองดูนะครับ แล้วก็ใช้ increment นะครับ ก็คือ i บวกบวก นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะบวก i ไปหนึ่งเรื่อยๆ ทุกๆ รอบนะครับ ก็คือมาถึงปุ๊บ มันก็จะเช็คก่อนว่า i น้อยกว่า สิบ จริงหรือเปล่า ก็คือจริงนะครับ เพราะว่าศูนย์น้อยกว่า สิบ มันก็จะปริ้น มันก็จะปริ้น i ออกมาว่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ค่อยมาบวกบวก ก็คือ i ก็กลายเป็นหนึ่ง แล้วก็ค่อยไปเช็คว่าหนึ่งน้อยกว่าสิบจริงหรือเปล่า ก็ยังจริงอยู่ มันก็จะปริ้นมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า condition จะเป็นเท็จ เดี๋ยวพี่ใส่ backslash n นะครับ ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ ลองรันดูเลยนะครับ ก็จะได้ศูนย์ถึงเก้า ก็คือรอบแรก ก็คือศูนย์น้อยกว่าสิบก็เลยปริ้นนะครับ แล้วก็บวกบวกมากลายเป็นหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าสิบก็ยังปริ้นนะครับ จนมาถึงเป็นเก้า เข้ามาเก้าน้อยกว่าสิบ ก็ปริ้นเก้าออกมานะครับ แล้วก็มาบวกบวกเป็นสิบ สิบน้อยกว่าสิบไม่จริงแล้วนะครับ สิบน้อยกว่าสิบไม่จริง เพราะฉะนั้นมันก็จะเลิกทำมันก็จะออกนอกลูปนะครับ ก็คืออันนี้คือการใช้คำสั่ง while นะครับ อ่า อันนี้ประโยชน์ของมันก็อย่างเช่น พี่อาจจะใช้ตัวแปร sum นะครับ int sum เท่ากับศูนย์มาก่อน พี่จะรวมค่า ตัวเลขตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบนะครับ มาถึงก็ให้ i int i เท่ากับหนึ่ง อ่า หนึ่ง แล้วก็ จะใช้ condition i น้อยกว่าเท่ากับสิบก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงสิบตัวเลขสิบก็ยังเอาอยู่ เพราะว่าเท่ากับก็คือเรายังเอาตัวเลขสิบอยู่นะครับ จะให้ ตรงนี้เป็น Sum บวกเท่ากับ i ครับ ตรงนี้เนี่ย ต้องอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็น compound statement ที่เราได้เรียนกันไปแล้ว ก็คือมันเหมือนกับเขียนว่า sum เท่ากับ sum บวก i แต่ว่าเราขี้เกียจเขียน sum ซ้ำนะครับ เราก็เลยใช้ sum บวกเท่ากับ i ไปเลยนะครับ เหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อย i บวกบวก เสร็จแล้วพอมันวนจนครบจนจบลูปปุ๊บ เราก็จะปริ้นออกมา print sum ออกมานะครับ เราใช้ percent d backslash n ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็เอาตัวแปร sum ออกมาปริ้นก็คือจะ print sum ตรงตำแหน่ง percent d นั่นเองครับ เราเขียนว่า the sum is ลองปริ้นดูเลยนะครับ มันก็จะได้ ห้าสิบห้า ก็คือบวกตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบ ก็จะออกมาได้ ห้าสิบห้า นะครับ ก็คือมาถึงเนี่ย ลองไล่ดูนะครับ i เท่ากับหนึ่ง วิธีการไล่นะครับ ง่ายๆเลยก็คือหากระดาษมาแผ่นหนึ่ง ในข้อสอบมีอยู่แล้วนะครับ โจทย์ while เนี่ย ซึ่งวิธีการไล่นั้น เราหากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้อ่าเหมือนโน้ตแพดนะครับ ลองไล่ให้ดูนะครับ หากระดาษมาแผ่นหนึ่ง แล้วเราก็เขียนไปว่า i เขียนตัวแปรลงไปนะครับ ตัวแปร i ตัวแปร sum นะครับ แล้วก็ลองดู เท่ากับอ่ะมาถึงนะครับ i เท่ากับหนึ่งแล้วก็มาเช็ค i เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ไปก่อนหนึ่ง sum เท่ากับศูนย์เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า i น้อยกว่าสิบนะครับ ก็คือหนึ่งน้อยกว่าสิบจริงนะครับหนึ่งน้อยกว่าสิบจริง ก็จะลงมาทำคำสั่ง sum นะครับ โดย sum เนี่ยก็คือ sum บวกเท่ากับ i โดยในตอนนี้เนี่ยเราก็ดูในที่เราโน้ตไว้นะครับว่า i เท่ากับหนึ่งอยู่ แล้ว sum เท่ากับศูนย์นะครับ sum บวกเท่ากับ i ก็คือ sum เท่ากับ sum บวกหนึ่งก็คือไม่ใช่บวกหนึ่งนะครับ คือบวก i ตรงนี้ผิดนะครับ โทษที บวก i นะครับ เราก็ ตอนนี้นะครับก็คือ sum เท่ากับ sum บวก i i เท่ากับหนึ่งนะครับ sum เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น sum ก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์บวกหนึ่งก็คือได้หนึ่งนะครับ เราก็ขีดค่าเลขศูนย์ทิ้งไป ก็กลายเป็นหนึ่งแล้วนะครับ คราวนี้ i ก็บวกบวก i บวกบวก i ก็เลยกลายเป็นสอง พอสองปุ๊บ สองน้อยกว่าเท่ากับสิบจริงนะครับ ก็มาทำ sum เหมือนเดิม sum ถ้าบวกเท่ากับ i ก็คือ ก็คือตอนนี้ sum เป็นหนึ่งนะครับ บวกเท่ากับ i ก็คือบวก i นั่นเองก็ได้เป็น หนึ่งบวกสอง ตอนนี้ sum ก็กลายเป็นสาม นะครับ i บวกบวก i ก็กลายเป็นสาม ต่อมานะครับ ก็ อ่า สาม น้อยกว่าเท่ากับสิบจริงนะครับ ก็ sum บวกอีก บวกเท่ากับ i นะครับ sum ก็กลายเป็นหก i บวกบวก i กลายเป็นสี่นะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ สี่น้อยกว่าเท่ากับสิบจริง ก็ sum บวกบวก sum กลายเป็นสิบ อ่าไม่ใช่ sum บวกบวก sum บวกเท่ากับ i นะครับ sum ก็เลยกลายเป็นสิบ i บวกบวก i กลายเป็นห้า นะครับ ต่อมา ห้าน้อยกว่าเท่ากับสิบจริง sum ก็บวกเท่ากับ i อีก ก็กลายเป็นสิบบวกห้า ก็ได้สิบห้า i บวกบวก i ได้หก ครับ หกน้อยกว่าเท่ากับสิบก็ยังจริงนะครับ ก็บวกไปอีก ก็ได้ยี่สิบเอ็ด i บวกบวก i เป็นเจ็ดนะครับ ก็เจ็ดน้อยกว่าเท่ากับสิบก็ยังได้อยู่นะครับ ก็บวกอีก ก็กลายเป็นยี่สิบแปดนะครับ i บวกบวก i กลายเป็นแปด อันนี้ก็ก็ยังจริงอยู่นะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็น อ่าสามสิบหกนะครับ i กลายเป็น เก้า แล้วก็ sum ก็ยัง บวกเท่ากับ i อยู่ นั้น sum ก็สามสิบหกบวกเก้านะครับ ก็เป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับ แล้วก็ i บวกบวก i เป็นสิบ อันนี้สิบก็ยัง ก็ยังน้อยกว่าเท่ากับสิบก็ยังจริงอยู่นะครับ ก็ทำ sum บวกเท่ากับ i sum ก็ได้ ห้าสิบห้านะครับ ส่วน i ก็บวกกลายเป็นสิบเอ็ด พอกลายเป็นสิบเอ็ดปุ๊บ สิบเอ็ดน้อยกว่าเท่ากับสิบไม่จริงแล้วนะครับ อันนี้มันก็เลยออกนอกลูปนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการไล่นะครับ ก็คือไล่เป็นอย่างนี้จะไม่งงนะครับ ก็เวลาไล่ก็เขียนตัวแปรมาก่อน แล้วก็เขียนตัวเลขที่ตอนนี้มันเป็นอยู่นะครับ ก็คือค่าของมัน ว่าตอนนี้ค่าของมันแต่ละตัวแปรเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนวิธีทำอย่างนี้ก็จะทำให้ เราไม่งงด้วยนะครับ ครับ อ่ะ ลองมาต่อกันนะครับ นอกจาก i บวกบวกก็ใช้ i ลบลบได้เหมือนกัน i ลบลบ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยน